สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้วกับจ่าโออเมริกา AROUND THE WORLD โอ้โห วันนี้จ่ามาทำคลิปช่วงถามตอบนะครับ เพราะว่าได้มีคนหลังไมค์ถามจ่าอีกแล้ว และเป็นคำถามที่ดีมากๆ และทำให้จ่าต้องหยิบยก เอามาเป็นคำถาม และทำคลิปมาตอบในช่วงถามตอบนะครับ งั้นเราก็เข้าคำถามกันเลยแล้วกันว่า พี่จ่าครับ เวลาทหารที่อเมริกากับตำรวจอเมริกาเขาจะหัวชนกันหรือเปล่า หรือเบ่งใส่กันหรือเปล่า หรือแบบเฮ้ยทหารเจ๋งกว่าตำรวจเจ๋งกว่า มันมีอะไรแบบนั้นไหมครับพี่จ่าโอ้โห มันเอายังไงดีอะคือมันคนละสายงานกันน่ะทหารน่ะเวลากลับเข้ามาในประเทศในอเมริกาเนี่ย ทหารนี่คือเหมือนประชาชนทั่วไปเลยคือเหมือนไม่มีพลัง ไม่มีความสิทธิพิเศษ ไม่มีอะไรสักอย่างเลยปืนก็ไม่พก อะไรก็แบบไม่ได้ยุ่งเกี่ยวอะไรเลยนะ เพราะฉะนั้นตำรวจเขาก็ถ้าดูตามภาพลักษณ์แล้วนะเขาคงจะมีสิทธิหรือว่าพลังมากกว่าทหาร เพราะทหารเนี่ยไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรทั้งนั้นเลย เผลอๆเนี่ยทหารพูดอะไรผิดไปอะไรยังไง ถูกจับใส่กุญแจมืออีกอ่ะจบกัน โอเค แต่เหตุผลหลักเนี่ยที่ทำไมทหารกับตำรวจมันถึงแบบไม่ค่อยชนกันหรือว่าไม่ค่อยแบ่งใส่กัน เพราะว่ามันคนละสายงานกัน ทหารอเมริกาเนี่ยเขาเป็นข้าราชการหลวง หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า Federal Government คือเราขึ้นราชการหลวงโดยตรงเลย แล้วราชการหลวงเรามีหนึ่งเดียว คือเป็นข้าราชการของประเทศ เพราะฉะนั้นเราขึ้นในระดับใหญ่กว่า ระดับเป็นระดับหลวงที่ใหญ่กว่าในระดับประเทศ ส่วนตำรวจเนี่ยนึกภาพเอาที่พูดง่ายๆกันแล้วกันนะ ในจังหวัดหนึ่งเนี่ย จังหวัดคุณมีทั้งหมดเอา 10 อำเภอ ก็แปลว่าแต่ละอำเภอก็จะมีตำรวจของอำเภอนั้นๆ และเครื่องแบบก็จะแตกต่างกันไป กฎหมายอะไรก็จะอาจจะแตกต่างกันนิดหน่อย แต่คือตำรวจจะทำงานให้อำเภอนั้นๆเลย แล้วอำเภอนั้นๆเขาก็จะมีงบที่จะจ่ายให้ตำรวจที่ทำงานให้อำเภอนั้นๆ เพราะฉะนั้นแต่ถึงแม้จะอยู่ในจังหวัดเดียวกัน แต่ละอำเภอมีตำรวจของเขาเอง ยิ่งพูดยิ่งงง เรามาเทียบอเมริกาแล้วกัน อย่างกับตอนนี้จ่าอยู่ใน state แคลิฟอร์เนีย มันก็จะมีเมืองจู้จี้จุกจิกทั่วไปหมดเมืองแคลิฟอร์เนียเมืองลอสแอนเจลิสเมือง โทเรนซ์เมืองแบบเยอะแยะย่อยไปหมดและแต่ละเมืองของเขาน่ะ เขามีงบที่จะไปจ้างกับตำรวจเองเพราะฉะนั้น เขาทำงานให้ city เขาทำงานให้ข้าราชการระดับจังหวัดหรือว่าระดับอำเภอเพราะฉะนั้นเขาจะไม่มี เป็นตำรวจ ไม่มีตำรวจระดับข้าราชการหลวงเหมือนทหาร เพราะฉะนั้นคนละสายงานกันนะคราวนี้เราเข้าใจความรับผิดชอบ หรือว่าเป็นข้าราชการแบบไหน แบบไหนแบบไหนก็คือแตกต่างกันไป นั่นก็คือตำรวจที่ทำงานให้กับเมืองเมืองนั้น แต่คราวนี้เนี่ยถ้าใคร มีความได้มาสัมผัสหรือว่าได้มาเรียนรู้ตำรวจของในอเมริกามันมีเยอะมันมีหลากหลายมี sheriff มี highway patrol มีตำรวจที่เฉพาะคุม ถนนไฮเวย์ ที่ว่าเมืองเมืองนั้นมีไฮเวย์และเวลาเขาลงไฮเวย์มาเขาจะไม่มีความรับผิดชอบเพราะว่าพอลงถนนไฮเวย์เส้นใหญ่ๆนะครับที่แบบ10เลน แบบ5เลนฝั่งหนึ่งอีก5เลนฝั่งหนึ่งนั้นเขาก็จะมีตำรวจที่ดูแลถนนเส้นทางนั้นโดยตรง แล้วก็จะมีโอ้ยมีเยอะแยะมีเยอะแยะหมดแต่สุดท้ายมาตำรวจพวกนั้นเขาทำงานให้เมืองนั้นหรือว่ารัฐนั้นหรือว่า state นั้นเขาจะไม่เหมือน ตำรวจ ไม่เหมือนทหาร นะครับเราทำความเข้าใจกันละ สรุปแล้วทหารไม่มีพลัง ทหารก็ต้องทำเหมือนประชากรหรือว่าพลเรือนทุกท่าน ที่อยู่ในประเทศนั้นๆเราต้องทำตามกฎทุกอย่างเราไม่มีกายสิทธิ์พิเศษสักอย่างหรือว่าเมามาแล้วมาแบ่งเฮ้ย ยูรู้ไหมว่าไอเป็นใคร ตำรวจไม่สนใจครับไม่สนใจว่าคุณจะเป็นผบ.ที่ไหน คุณจะ เคยไปอิรักหรือว่าไปสงครามมากี่รอบถ้าคุณ เมาแล้วขับ แล้วคุณทำผิดกฎหมาย ตำรวจก็จับครับ อ่ะถ้าคุณขับรถไป ชนหมานะตำรวจเห็นคุณก็ถูกจับ ชนหมาไม่ได้มันอาจ จะเหตุสุดวิสัยงั้นต้องชนคนแล้วกันถ้าคุณชนคนด้วยเจตนาคุณก็ถูกจับ นะครับเพราะฉะนั้นมันไม่มีกายสิทธิ์พิเศษอะไรทั้งนั้นว่าเฮ้ยคุณเป็นทหารแล้วคุณจะมาแบ่งแล้วก็จะมาชนกันแล้วก็มาข่มกันอะไรเงี้ยมันไม่มีเลย ตำรวจที่นี่คือ professional มากๆเขา เขาก็ทำตามหน้าที่เขาเพราะว่าถ้าเขาไม่จับคุณใช่ไหมครับ แล้วคนอื่นไปฟ้องตำรวจก็เด้งเนี่ย มันไม่มีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นก๋วยจั๊บเส้นอะไรมันไม่มี คือถ้าคือคุณผิดก็ผิด คุณถูกก็ถูก ถ้าคุณทำ เห็นแบบผิดเห็นเลยแล้วคุณไม่จับอย่างกับเมาแล้วขับอะไรอย่างเงี้ยแล้วดันไปชนคนตายหลังจากคุณปล่อยไปตำรวจก็ผิดอีกเห็นป่ะเพราะฉะนั้นตำรวจเขาก็ไม่เล่นเขาก็จับทหารแม้กระทั่งคุณจะเป็นทหาร เขาก็จับ นะเพราะฉะนั้นทหารทุกคนก็ต้องทำตามกฎ ของเมืองเมืองนั้นที่คุณเข้าไปเพราะตำรวจก็เหมือน เป็นผู้คุมอ่ะเขาคุมซอยอ่ะเขาคุมเมืองนั้นอ่ะแล้วเขาก็ต้องทำตามหน้าที่เขาเพราะฉะนั้น ถูกจับนะครับ นะ แต่มันจะมีบางกรณี เห็นป่ะจ่าบอกแล้วว่ามันต้องมีบางกรณีอย่างเช่น speed limit 120 กิโลต่อชั่วโมง คุณอาจจะไปขับประมาณ 110 แล้วคุณก็ โดนตำรวจเรียกให้จอดแล้วตำรวจยื่นตั๋ว อันนี้คือประสบการณ์จริงเลยนะ จ่าถูกเรียก จ่าก็จะทำเนียนแบบ อ๋อ ฉันลืมใบขับขี่อ่ะแต่ฉัน มีบัตรเนี่ย <laughs> บัตรทหาร ยื่นให้เขา นะ แล้วเขาก็เห็นบัตรจ่าอ๋อ ไปไหนล่ะ อ๋อผมจะรีบไปนู่นครับเฮ้ยผมปวดอึครับ ผมจะไปทำธุระครับ ขับช้าๆนะ นี่เตือนนะ แล้วก็อย่าขับเร็วแล้วกัน รอดไป จ่าก็ทำอย่างนี้ทุกครั้งนะครับเพราะว่าไม่ได้ขับเร็วแต่ถ้าคุณ speed ความเร็วห้ามเกิน120ไมล์ต่อชั่วโมงแล้วคุณขับ190โอ้ตำรวจจับคุณแน่ๆครับ เพราะมันเกินไปแต่ถ้าคุณเกินมาสัก10-20 กิโลต่อชั่วโมงนะประมาณถ้ากำหนดไว้120แล้วคุณขับ130 135เขาปล่อย นอกจากคุณจะไปกวนโอ้ยตำรวจอะแต่สุดท้ายมาคุณก็ผิดอะตำรวจจะเขียนตั๋วให้คุณก็ได้แต่ไม่มีสอดใต้โต๊ะไม่มีสอดเงินแล้วก็ไม่มีนะครับเพราะตำรวจเขา คือเขาไม่เอามาเสี่ยงอะมันเป็นหน้าที่การงานของเขาแล้วก็ มันไม่เสี่ยงอะแต่เราแน่ๆรู้แน่ๆคุณเป็นทหารนะ คุณไม่มีสิทธิ์แต่มันจะมีหลุดบางครั้งถ้าคุณทำผิดนิดๆหน่อยๆอะไรประมาณเนี้ยนะ หวังว่า จ่าจะตอบคำถามได้นะครับโอ้และอีกอย่างหนึ่งส่วนมากตำรวจพวกนี้เขาเคยเป็นทหารมาก่อนเขาเป็นทหารผ่านศึกมาก่อนเขาเข้าใจความรู้สึกเพราะว่าทหารในเวลาออกมาเนี่ยถ้าเขาไม่ไปทำงานให้เอกชนเขาก็จะมาเป็นตำรวจเป็นนักดับเพลิงเป็นอะไรที่ทำงานให้กับเมืองเมืองนั้นหรือว่า city หรือว่าอำเภอนั้นๆไปนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็เข้าใจหัวอกกันนะแล้วส่วนมากจ่าก็จะโชคดีจะเจอตำรวจที่เคยเป็นทหารมาก่อนเขาก็ เขาก็เหมือนแบบติๆหน่อยว่าเฮ้ยทำไมขับเร็วเงี้ยอันตรายไหมถ้าคุณเกิด อุบัติเหตุขึ้นมาเนี่ยมันมีอาการเสียหายได้นะทำเป็นดุๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายมาก็ปล่อยแน่ ฮะโอเคนะครับสรุปแล้ว ถ้าคุณอยู่ในเมืองนั้นตำรวจใหญ่กว่าครับ <laughs> เพราะว่ายศทหารไม่ว่าคุณจะพันจ่าพันตรีพันเอกพันอะไรถ้าคุณแหกกฎ แล้วมันเป็นอะไรที่ผิดมหันต์คุณก็ติดคุกเขาก็พาคุณใส่กุญแจมือแน่ๆนะครับ หวังว่าคงจะทำให้ทุกคนหายสงสัยละเพราะฉะนั้น ตำรวจมา จ่าจะสำรวมเนื้อสำรวมตัวสุดๆครับ <laughs> เพราะไม่อยากได้ตั๋วไม่อยากติดคุก ทำเนียนไปอะนะ โอเคครับหวังว่าทุกคนคงจะชอบนะครับว่าจะมาทำคลิปถามตอบแล้วอย่างไรเรามาเจอกันคลิปหน้าแล้ว พรุ่งนี้ละกันเจอกันคลิปหน้าวันนี้จ่าขอลาก่อนนะครับแล้วเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกด subscribe กดแชร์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 